คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาเช็คดูนะครับว่ามีคนมาแอบเข้าแชท Messenger ของเราหรือไม่ มาดูกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้าแชท Messenger ต่อไปกดขีดสามขีดทางด้านซ้ายบน ต่อไปกดฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้นะครับ หน้าต่อไปนะครับให้เลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่าง และมากดความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยเมนูนี้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามากดแชทที่เข้ารหัสแบบต้นทางถึงปลายทาง ต่อไปกดการเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับ มันจะบอกข้อมูลว่าบัญชี Messenger ของเรานะครับ ได้ไปล็อกอินค้างไว้ที่มือถือเครื่องไหนบ้าง ในส่วนหัวข้อแรกนะครับ ที่ขึ้นสถานะการเข้าสู่ระบบนี้ก็จะเป็นมือถือเครื่องที่เราทำอยู่ตอนนี้ ส่วนมือถืออื่นนะครับเพื่อนๆลองไปเช็คดูได้เลยนะครับ ว่ามีคนมาแอบเข้าแชท Messenger ของเพื่อนๆหรือไม่ ถ้าเพื่อนๆนะครับเจออุปกรณ์ที่ไม่คุ้นเคย ก็สามารถใช้มือถือของเราเนี่ยแหละครับ สั่งออกจากระบบอุปกรณ์ที่แอบมาเข้าแชท Messenger ของเราได้นะครับ โดยที่ให้เพื่อนๆนะครับกดเข้าไปที่อุปกรณ์ที่เพื่อนๆไม่รู้จัก เสร็จแล้วให้เลื่อนหน้าจอลงมาครับ และมากดออกจากระบบตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วกดออกจากระบบอีกหนึ่งครั้ง มันก็จะเป็นการสั่งออกจากระบบบัญชีแชท Messenger ที่เราไม่รู้จักนะครับ โอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการเช็คดูว่ามีคนมาแอบเข้าแชท Messenger ของเราหรือไม่ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ